โอ้ ร้อน ร้อนมากเลย รอคนเก็บมะม่วงไม่มาสักที นั่งอยู่คนเดียว ไปไหนกันหมด เก็บไกลหรือเปล่าไม่รู้ โอ้ ร้อนมากเลย มะม่วงลูกเบ้อเร่อเลย มันลูกใหญ่มาก จะกินยังไงวะเนี่ย ไม่ได้นะ กินไม่ได้นะเนี่ย กินไม่ได้นะเนี่ย เนี่ยกินเนื้อ กินยังไงดีครับ เฮ้ย ม่วงใหญ่มาก เออว่ะ ให้ลูกน้องไปเก็บมะม่วงไม่มาสักที ให้รู้ว่าเจ้านายนั่งรอ กลับมาจะด่าให้เข็ดเลย เหนื่อย มีลูกมะม่วง ไม่มีปัญญาจะกินอ่ะ